สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาแนะนำ แล้วก็ทำให้ดูเกี่ยวกับการ ขุดหลุมฝังเปลือกผลไม้ ขยะสด ประเภทกับข้าวกับปลาที่เหลือ แล้วก็เปลือกผลไม้อะไรต่างๆ หมอแมมหลบเร็ว บ้านทุ่งเรามันก็ทำได้อยู่ แต่ว่าในตลาดในอะไรเนี่ย ขยะเราก็จะไปทิ้ง ไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหน เตรียมหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่เลย นี่ วาดลงมาอย่างนี้เลย เอาเฉพาะสิ่งที่มันจะย่อยสลายเป็นให้กลายเป็นดินได้ เนี่ย เปลือกมะพร้าว เปลือกแตงโม เปลือกอะไรต่างๆ เนี่ย แล้วก็เหยียบ เหยียบ เหยียบ เนี่ย นะ เอาเฉพาะที่ย่อยสลายได้นะ พลาสติกหรือประเภทอะไรนะ ไม่ได้ นี่ครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ย่อยสลายไปหน่อยนึง นี่ก็โอเคสำหรับการขจัดขยะ การกำจัดขยะเปียก ก็มีด้วยเหตุการณ์